พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ พวกคุณ คุณสามารถทำตัวเงียบๆหลบซ่อนอยู่ในมุมมืดได้ แต่อย่าไปดูถูกหรือหัวเราะเยาะคนที่กล้าหาญกว่าคุณปะปะปะประธานหลิน เพราะแสงสว่างที่เธอได้รับนั้น จะส่องสว่างตรงเธอ ขอขอขอโทษจริงๆ ทุกท่านใจเย็นๆก่อน ทางเราจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างเหมาะสม และให้คำอธิบายที่สมบูรณ์แก่ทุกท่าน ตอนนี้งานโชว์จบลงแล้ว ทุกท่านกรุณาออกไปอย่างเป็นระเบียบด้วยครับ อูซวง โอ้ ไม่สิ ตอนนี้ต้องเรียกว่าคุณนายหลินแล้ว ทำไมคุณถึงช่วยฉันด้วย ฉันต้องการคุณ ฮะ คุณนายหลิน ขอโทษด้วยครับ พวกเรากำลังตรวจสอบเรื่องของจูเชียนเออร์จำเป็นต้องให้เขารักษาระยะห่างจากคนนอก กรุณาเข้าใจด้วย เข้าใจค่ะ พี่ รอให้เรื่องพี่จบแล้ว อย่าลืมโทรหาฉันนะ เฮ้ย การต่อสู้ทางธุรกิจในนิยายนั้น ร้ายกาจและใช้ฝีมือระดับสูง ในความเป็นจริง น่าไม่อาย ไร้คุณธรรม และผิดกฎหมาย รองเท้านี้ไม่ค่อยเข้ากับเท้าฉันเลย เล่นสนุกสนานมากสินะ ว้าย โซ่คลุมของเธอล่ะ โอ้โห เซ็กซี่ไม่มีผิดหรอก จะใส่เสื้อโค้ททำไมกัน อากาศร้อนขนาดนี้ แบบนี้สบายๆ ดูดีมากเลย ทำไมคุณชายต้องสนใจด้วย ว่าฉันจะใส่เสื้อโค้ทไหม เพราะยังอาย ใช่ฉันน่ะยอมรับด้วยปากตัวเองว่า ไม่อยากให้ผู้ชายคนอื่นเข้ามาเห็นหุ่นดีๆของยายนี่ ก็เท่าให้กับฉันยอมรับว่าฉันหึงนะสิ ไม่สมควร <laughs> ฉันจะแต่งตัวแบบเนี้ยไปงานเลี้ยงนะ กลับบ้าน ทำอะไรนะชุดสูทของนายไม่เข้ากับเสื้อผ้าของฉันเลยสักนิด ไม่สวย คุณจะทำอะไร ฉันจองโรงแรมไว้แล้ว พวกเราต้องการสื่อสารให้ลึกซึ้งกว่านี้หน่อย ยายโง่ผิวด้วยเท้าเธอถูกกัดถลอกหมดแล้ว แบบนี้ไม่ดีมั้ง คนกำลังมองกันเยอะแยะเลย พวกเขาจะมองก็มองเลย ฉันกอดเมียฉันเอง มันผิดกฎหมายเหรอ ไม่ได้ ฉันก็อยากได้หน้าเหมือนกัน อย่าขยับ ถ้าตกลงมาฉันไม่สน คุณชายหลิน คุณนายหลิน ขอถามหน่อยนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่คุณนายหลินมาเดินโชว์ใช่ไหมคะ คุณชายหลินมาเพื่อเชียร์คุณนายเหรอ รบกวนทั้งคู่ทำท่าทีให้หน่อยนะคะ <laughs> เป็นเกียรติมากที่ได้เข้าร่วมการเดินโชว์ในครั้งนี้ คืนนี้นอนด้วยกัน ไม่งั้นกลัวว่าเธอจะฝันถึงคนอื่น อืม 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 คดีคัดลอกผลงานยังอยู่ในระหว่างการสืบสวน แต่ความชอบทางเพศและชีวิตส่วนตัวของจูเชียนเออร์ ถูกผลักดันให้กลายเป็นจุดที่ทุกคนลือกันไว้แล้ว ผู้คนมากมายต่างก็พยายามจะทำให้ข่าวลือที่ไม่จริงออกเป็นเท็จ การหยามเกียรติเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่ทำร้ายคนคนหนึ่ง นักออกแบบชื่อดังคนหนึ่งรังควานหนุ่มสร้างกระแสก่อนและหลังการศัลยกรรมของจูเชียนเออร์ เลี้ยงนายโสมผู้นำแฟชั่นไปค้างคืนกับเน็ตไอดอลยอดนิยมหลายคน ผู้อำนวยการแฟชั่นกับฮาเลมนายแบบของเขา เชนเย่เปิดบัญชีใหม่ในเวยป๋อ บอกว่าตัวเองทรยศเพราะมีเหตุผลที่ยากลำบาก เขายังเปิดเผยว่าจูเชียนเออร์เคยฆ่าคนตาย เขาบอกว่าวันจันทร์หน้าจะปล่อยหลักฐานสำคัญออกมาและยิ่งทำให้ข่าวนี้มาถึงขั้นจุดสำคัญ สวัสดีทุกคน ฉันคือเซียนเย อดีตผู้ช่วยของจูเชียนเออร์ ฉันจะมาเปิดโปงจูเชียนเออร์ ฉันอยู่กับเขามาสามปีเต็มๆ ถูกเขาทารุณ และยังติดตามเขาอยู่ และตั้งใจทำงานอย่างหนัก ที่ฉันต้องการทำลายชื่อเสียงของเขา เพราะต้องแก้แค้นคนคนหนึ่ง คนคนนั้นตายด้วยน้ำมือของจูเชียนเออร์ วันจันทร์หน้า ฉันจะปล่อยหลักฐานออกมา วันนี้ ฉันรอมานานมากแล้วจูเชียนเออร์ ถ้าไม่เชื่อหรอก็มองขึ้นไป พระเจ้าจะไว้ชีวิตใครสักคน พระเจ้าจูเชียนเออร์เคยฆ่าคนเหรอ นี่มันบ้าไปแล้วจริงๆ วันจันทร์ วันจันทร์ รีบมาเร็วเข้า เช้าวันจันทร์ ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันมีเรื่องจะปรึกษากับเธอ ฉันเข้าไปในบ้านเธอได้ไหม ว้าว เทพแห่งโชคลาภ อุ๊ย ทีเนี้ยเดิมทีเป็นบ้านของคุณ เข้ามาบ้านตัวเองอ่ะยังต้องเกรงใจคนอื่นอีกเหรอ อืม รีบเข้ามาเถอะ พูดมาสิ เธอจะพาใครเข้าบ้าน เทพแห่งโชคลาภนี่เป็นลางสังหรณ์ว่าฉันจะรวยแล้ว อย่าคิดว่าฉันไม่รู้เธอเป็นห่วงเรื่อง ผู้นั้นที่ทำตัวเป็นผู้หญิงขนาดนั้นเชียวหรือ นายหมายถึงจูเชียนเออร์หรือ เขาไม่ได้ทำตัวเป็นผู้หญิง แต่เรียกว่ามีบุคลิกเด่นชัด อีกอย่างเขาคือต้นไม้เงินในอนาคตของฉัน รู้เหมือนคุณน่าจะติดตามคนคนนี้มาตลอด ไวยปอของเธอแค่ติดตามสี่คน น้องชายของเธอ ฉัน เจนปิงปิง และจูเชียนเออร์ เอ๊ะ คุณรู้บัญชีของฉันได้ยังไง ฉันจำได้ว่าฉันไม่เคยบอกนาย หลินตู้ นายทำเกินไปแล้ว ถึงแม้ฉันจะบอกว่าคนบริสุทธิ์จะพิสูจน์ได้เอง นายจะสืบสวนอะไรก็ได้ แต่นายไม่ได้ให้พื้นที่ส่วนตัวให้กับฉันแม้แต่นิดนึงเลยนะ ทำไมเธอไม่ดูหน่อยว่าตัวเองตั้งไอเดียอะไรมา ภรรยาเพียงคนเดียวของหลินตู้ แฟนคลับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน ผู้ติดตามสี่ กรรมการถาวรสมาคมสาวงาม แชมป์โลกฉีกหน้าปลอม ชายเจ้าชู้ ผู้เล่นโต้วาทีกับหนังเพศสยาที่ดีที่สุด เออ <coughs> แฟนคลับของนายล้วนตั้งชื่อไอดีเป็นแบบเมียน้อยที่หนีอยู่ของคุณชาวหลิน หลินตู้เป็นสามีของฉัน พี่ตู้ฉันขโมยรถพี่เลี้ยงพี่ อะไรพวกนี้ ภรรยาตัวจริงอย่างฉันจะต้องชนะพวกเธออยู่แล้ว อย่าพูดมาก ดูเอาเองดีกว่า เกิดเรื่องใหญ่แล้ว ผู้ช่วยคนนั้นโพสต์ข้อความและปล่อยคลิปเสียงตอนที่แฟนเก่ายังมีชีวิตอยู่ ชี้ว่าเขาบีบบังคับจนทำให้แฟนเก่าฆ่าตัวตาย เซียนเย เมื่อสามปีก่อน แฟนของฉันเจียงเทาและจูเชียนเออร์เข้าร่วมกันแข่งขันการออกแบบด้วยกัน จูเชียนเออร์ขโมยงานออกแบบของเจียงเทาและได้แชมป์ในท้ายที่สุดกลับใส่ร้ายว่าเจียงเทาลอกเลียนแบบของเขา หลังจากนั้นจูเชียนเออร์มีชื่อเสียงดังขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ชื่อเสียงของแฟนฉันเสียหายไปอย่างหนัก ก่อนที่แฟนฉันจะเข้าวงการไม่มีบริษัทหรือแบรนด์ไหนกล้ารับเขาเข้าอยู่แล้ว เดิมที่ฐานะครอบครัวของเขาก็แค่ชั้นธรรมดา ท้ายที่สุดก็ถูกจูเชียนเออร์บีบบังคับ ดังนั้นเขาจึงหมดสติ สุดท้ายเลือกที่จะกระโดดตึกฆ่าตัวตาย นี่คือเสียงบันทึกไว้ที่เจียนเทาโทรหาฉันครั้งสุดท้ายในตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ เสียงบันทึกที่ไม่รู้ว่าเป็นเสียงจริงหรือเท็จ คนที่มีการตัดสินใจขั้นพื้นฐานมักจะรักษาความเป็นกลางเอาไว้ก่อน ที่แท้คนที่ทำให้เจียนเทาต้องฆ่าตัวตายก็คือจูเชียนเออร์ ฉันเคยดูการแข่งขันในรอบนั้น ตอนนั้นทั้งสองเข้ารอบชิงชนะเลิศกัน แต่สุดท้ายเสื้อผ้าที่พวกเขาออกแบบ ก็เหมือนกันเปียบ เพราะตอนนั้นคะแนนการแข่งขันรอบแรกของค่าตัวดีกว่าเจียงเทา ทั้งยังหน้าตาดีทุกคนจึงสนับสนุนเขา คอมเมนต์พวกนี้ส่วนมากเป็นหน้าม้า ฉันก็เคยเห็นเหมือนกันที่จริงจูเชียนเออร์ก็ไม่มีหลักฐานมาพิสูจน์ว่าเจียงเทาเป็นคนลอกเลียนแบบ ก็เพราะจูเชียนเออร์อวดดีทำให้ผู้ชมอารมณ์หมกมุ่นอยู่กับเขา ตอนนั้นเจียงเทาพูดอะไรไม่ได้ จึงทำได้แต่ต้องยอมรับผิด เซนเจเป็นแฟนของเจียงเทาหรือ ไม่แปลกใจเลยที่ตอนนั้นนางต้องเปิดโปงจูเชียนเออร์ เช่นนี้เซียนเยก็ถือว่าทนความอัปยศทนมาก และซ่อนตัวอยู่ข้างกายจูเชียนเออร์มาหลายปีแล้ว ทำไงดี รู้สึกเชื่อว่ารักแท้มีอยู่จริง ไม่เพียงเท่านี้ ในขณะที่เขารังแกจูเชียนเออร์ พวกเขายังจ้องจะยิงเธอที่ปกป้องจูเชียนเออร์ในวันนั้นด้วย ในช่องคอมเมนต์ที่อยู่ข้างล่าง ทนดูไม่ได้จริงๆหรอ ฉันมาดูสิ คุณนาวหลินวันนั้นอวดดีปกป้องจูเชียนเออร์ ตอนนี้เธอรู้สึกยังไงบ้าง ความชอบทางเพศของจุยเชียนเออร์มีปัญหา ซื่อเหวยอี้ก็สนิทกับเขา คาดว่าน่าจะเป็นเพย์บอยเหมือนกัน ดูสิยายนั้นตั้งใจจะถอดเสื้อโค้ทออกด้วย โล จริงๆ ดูถูกต่อมขมิ้นที่ใช้ความเก่งกาจของสามีอย่างเท่าเทียม อุ๊ย ทั้งบรรพบุรุษทั้งญาติสหาย ก็ถูกด่าไปรอบนึงแล้ว แต่ว่ายังดีฉันยังรับได้ ยังรับได้หรอ เธอนี่ใจกว้างกว่า หรือว่าโง่กว่ากันแน่ ฉันรับได้ แต่ฉันทนไม่ได้ คิดจะใช้ความคิดของชาวเน็ตมาทำให้ฉันอารมณ์เสียหรอ ดูถูกกันเกินไปแล้ว อวดดีไม่ใช่ข้อบกพร่องสำหรับคนที่มีความสามารถ ชายเป็นกุหลาบได้ หญิงเป็นสิงโตได้ เพศไม่ใช่ขอบเขต อคติต่างหากที่จะใช่ คนที่ปากติดแมงวันก็ต้องคิดว่าคนอื่นท้องหนอนอยู่แล้ว ใส่เสื้อคลุมน้อยไม่ได้หมายถึงหยาบคาย แสดงว่ามีรสนิยมและน่าสนใจ ขอบคุณคนที่มีจิตใจที่ดีทุกคนเท่าๆกัน และเกลียดสัตว์เดรัจฉานทุกตัวที่รังแกคนอื่นทางอินเทอร์เน็ต บุ่มบามกันไปแล้ว ที่ฉันแต่งงานกับภรรยาที่ด่าเก่งจริงๆ ไม่ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับการสงสัยหรือถูกตำหนิอย่างไร ฉันคือผู้ควบคุมโชคชะตาของตัวเอง ฉันคือผู้ควบคุมวิญญาณของตัวเอง ฉันคือการตัดสินใจสูงสุดสำหรับพฤติกรรมของฉันเอง โพสต์อีกข้อความ ภรรยาเพียงคนเดียวของหลินตู้ พวกเรามีชีวิตอยู่ในความเป็นจริง แต่ในใจต้องการพื้นที่สงบสุข บางทีความก้าวหน้าของสังคมก็ต้องพึ่งพาคนที่มีความเดือดร้อน ปราคนที่โอ้อวดว่าตนเป็นผู้มีฝีมือ และเห็นแต่ผลประโยชน์ของตนเอง คนที่พูดจาด้วยท่าทีที่แปลกๆ น่าขยะแขยงมาก เธอไม่จำเป็นต้องมาแสดงความยินดี แต่หวังว่าเธอจะเงียบไป จากนั้นก็อัพเลเวลอีกสักหน่อย ด่าคนก็ต้องให้มันจบกันดีๆ สุดท้ายบล็อกพวก anti-fan บล็อกบล็อกบล็อก <laughs> ดูออกด้วยว่าเธอเป็นนักสู้มานานแล้ว ว้าวสะใจจัง การโจมตีทางโซเชียลของพวก anti-fan พวกนี้ไม่สำคัญ ตอนนี้เชียนเยได้กล่าวว่าจูเชียนเออร์ฆ่าคนตาย ขั้นตอนต่อไป เธอคิดจะเล่นยังไงต่อ ในมือถือของฉันมีเสียงที่เซียนเยโทรหาฉันก่อนหน้านี้ แล้วก็มีหลักฐานบางส่วนที่ลิลลี่รวบรวมเอาไว้ ฉันจะโพสต์ลงไปในอินเทอร์เน็ตเพื่อพลิกความคิดเห็นของผู้คน การเป็นคนไม่ทำดี คำพูดของเซียนเยก็จะเชื่อถือไม่ได้อีก ยิ่งไปกว่านั้น แค่บันทึกเสียงสั้นๆ ก็สามารถก่อเรื่องในอินเทอร์เน็ตได้ทั้งนั้น จูเชนเออร์ได้แจ้งความแล้ว อีกไม่นานก็จะได้รู้ความจริงแล้ว คำวิพากษ์วิจารณ์ของชาวเน็ตจะต้องพลิกกลับมาเป็นแบบเดิมแน่ เหตุใดเธอถึงเชื่อว่าจูเชนเออร์ไม่ได้ฆ่าคน สัญชาตญาณของผู้หญิงที่มีต่อผู้หญิง นางคิดว่าจูเชนเออร์เป็นผู้หญิงงั้นหรอ?